เคยสงสัยกันไหมครับ แบบบ้านที่ยื่นกู้ธนาคารกับสร้างจริงออกมาไม่ตรงกันธนาคารจะว่ายังไง ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ทำบ้านไม่ตรงแบบด้วย สาม สิ่งนะครับที่ธนาคารจะดูในการตรวจแบบ หนึ่ง ต่อเติมบ้านไหม สอง โครงสร้างบ้านถูกต้องไหม สาม งานสถาปัตยกรรมเป็นยังไง ธนาคารครับมีหลักเกณฑ์ในการคิดจากรูปแบบโครงสร้างและพื้นที่ใช้สอยครับ สมมุติว่าเรากู้เงินสร้างบ้านเรายื่นแบบธนาคารไปที่ หนึ่งร้อย ตารางเมตร แต่ถ้าเราทำบ้านมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร ธนาคารไม่ได้ว่านะครับ เพราะจะทำให้มูลค่าสินทรัพย์ มูลค่าอาคารมีมูลค่าสูงขึ้น แต่ถ้าเราทำอยู่ที่ แปดสิบ ตารางเมตร อันนี้จะมีปัญหาละครับ เนื่องจากเราทำบ้านไม่ตรงกับแบบที่ยื่นธนาคาร อาจจะส่งผลถึงขั้นทบทวนสินเชื่อได้นะครับ งานแบบนะครับ ถ้าเป็นงานโครงสร้างหลักจะไม่สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้เลยนะครับ เพราะว่าจะกระทบกับโครงสร้างหลังคา โครงสร้างเสา โครงสร้างอาคารต่างๆ แต่เราสามารถที่จะต่อเติมได้ครับ เช่น ของเดิมบ้านเราไม่มีโรงรถ เราก็ต่อเติมโรงรถ หลังบ้านของเราไม่มีลานซักล้าง เราก็ต่อหลังบ้านขึ้นไป ส่วนเหล่านี้แหละครับจะเป็นส่วนที่จะเกินจากแบบจากทางธนาคาร งานโครงสร้างที่เด่นๆที่ธนาคารจะตรวจก็คือ หนึ่ง คุณลงเสาเข็มจริงไหม สอง คุณทำเสาหล่อไหม สาม คุณมีการทำหลังคาถูกทรงไหม ส่วนงานสถาปัตยกรรม ส่วนนี้ไม่มีผลกับการประเมินนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณสร้างบ้านด้วยการประเมินจากงบสเปคมาตรฐาน พวกราคาสถาปัตยกรรมจะไม่มีความเสี่ยงในการประเมินเลยครับ ทางธนาคารไม่มีปัญหาครับ ขอให้บ้านจบออกมาได้ตรงแบบ การยื่นเงินขอสินเชื่อธนาคารเหมือนเราขอเงินเขาอะครับ เราไปบอกว่าเราจะทำบ้านแบบนี้ให้เขาและเขาเองก็เชื่อว่าเราจะทำ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำไม่ถูกก็มีความเสี่ยงนะครับ ที่จะโดนทบทวนสินเชื่อใหม่และเรียกเงินคืนได้ อันนี้เป็นความเสี่ยงสำคัญนะครับที่จะต้องระวังกันไว้สำหรับแบบบ้านของโกดังแบบบ้านสามารถใช้ยื่นกู้ธนาคารได้นะครับ